เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลาครับสวัสดีครับผมปอมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินดับอนันต์นะครับผม พูดถึงนะครับผมในช่วงเวลานี้เนี่ยของ Metaverse Thailand นะครับก็มีอันนึงที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับคือเกี่ยวกับ ท่องเที่ยวสวนทุเรียน ผ่าน NFT ผ่าน Metaverse นะครับผมวิธีการง่ายๆครับเพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์นะครับผม Amazing Durian นะครับผม Thailand นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บไปที่ Amazing Durian นะครับผม มา Connect Wallet ธรรมดานะครับแล้วก็ Connect ปกตินะฮะถ้า Connect แล้วมันไม่มีเป็น Network ที่ผิดนะครับกด Switch Network นะครับผมแล้วก็กดเพิ่มไปเลยนะฮะ Approve เข้าไปนะครับแล้วก็ Switch Network นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าจออย่างนี้เข้ามานะฮะแล้วก็เข้าไปส่วนของ Durian Metaverse นะครับผม มันจะมี ที่อยู่ของเรานะครับผมกับสวนทุเรียนมากมายมหาศาลนะฮะเราสามารถเข้าไปที่สวนได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมควรจะต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับผมว่าเราเข้าไปที่สวนทุเรียนแล้วนั้นเราต้องไปหาของบางอย่างนะเพื่อที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะ ใช้คำว่าไงดีนะ กอบโกย NFT กลับคืนมานะครับผมเพื่อที่จะมีโอกาสให้เราได้ตั๋วนะครับผมไปชิมทุเรียนฟรีนะครับผมกับส่วนลดบางอย่างนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าผมกำลังรอวิธีการเข้าอยู่นะฮะซึ่งดูทรงแล้วเหมือนกับ มันจะเข้าไม่ได้ อันนี้รีเช็คกันดูนะครับผมว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับผมแต่ โดยส่วนตัวแล้วผมยังไม่เห็นว่ามันจะเข้าได้นะครับ เราสามารถไปดู Market ตลาดของ สวนทุเรียนได้นะครับผมซึ่งมันจะเป็น Right Now นะซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่นะครับผม แล้วพี่แกจะทำออกมาทำเพื่ออะไรกันนะ มีโซเอาแล้วนะครับผม 3D Tiles 2D View เดี๋ยวขอดู 2D View แล้วกัน โซเอาอันนี้คือขายไปหมดแล้วนะครับผมที่ปล่อยออกมาของตัวของMetaverse Thailand นะครับผม เราไม่เข้าไปดูไม่ได้ เดี๋ยวนะขอเข้าไปรีเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผมมีส่วนไหนที่เข้าไปได้จริงหรือเปล่า มีตลาดนะครับผมในส่วนหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ มัน มันสามารถเข้าถึงได้อะผมดูแล้วมันยังเข้าถึงไม่ได้ง่ายอะ เหมือนเขารีบทำเกินไปอะ เรามาดูส่วนอื่นนะครับผมเผื่อจะเข้าได้ในส่วนอื่นบ้างนะครับ ประเด็นในส่วนนี้ผมคิดว่าอาจจะเข้าไม่ได้ด้วยนะ ถ้าดูจากลักษณะนะครับผมในการที่จะ เข้าถึงนะ อันนี้เข้าไปดูไม่ได้ อันนี้เข้าไปดูไม่ได้ มีเข้าไปดูได้แค่สวนเดียวนะครับผมคือสวนละไมนะ แล้วละไมก็เหมือนกับ 90% แล้วก็หน้าสีขาวนะครับผมอย่างนี้ เดี๋ยวเรารอหน้าสีขาวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมไหมนะณ ปัจจุบันนี้ในวันที่ 28 นะครับผม ก็คงจะเป็นเหมือนกับ รูปแบบที่น่าจะทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนนะ แต่ มันไม่ได้ประโยชน์ขนาดนั้นนะในส่วนนี้นะครับ ถ้าคุณไม่สามารถเข้าถึง ผมขอดูโดยตัวของฟังก์ชันที่มันเกิดขึ้นหน่อยว่ามันจะออกเป็นยังไง
ประเทศไทยที่จะต้องเตรียมไว้ให้ เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย
มาที่ไปของโครงการนะครับ เดินจากด้านหน้างานมานะครับ ไปด้วยกัน
ขึ้นเวทีผมอยากจะพูดผมก็พูดได้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขออนุญาตหันหลังนิดนึงนะครับ ฝูงแกะนะครับ
เอามีฝูงแกะด้วย
มีฝูงแกะด้วย
อุ้ยมีคนแย่งขึ้น ยังไง
ในตัวอย่างเหมือนจะเข้าไปดูได้ฮะ
นะฮะแหมแล้วก็ต้องให้เสมือนจริงตอนนี้นะครับในเรียนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนหลังจากประชาสัมพันธ์
ถ้าตัวอย่างเข้าไปดูได้ไอ้ส่วนของละไมก็น่าจะเข้าไปดูได้เลย หรือว่าต้องเข้าไปใน 3D View Town Hall ไม่น่าจะใช่ โดยสรุปผมมองว่าจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะครับผมในการที่จะเข้าถึงเนี่ย ถ้าเมื่อมันเข้าถึงไม่ได้อะมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับโปรเจกต์ที่หลายคนเข้าไม่สามารถที่จะ รับรู้ในตัวโปรเจกต์ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันตรายอย่างหนึ่งนะในส่วนของ พยายาม launch ออกมาโดยที่ไม่ได้recheck ซ้ำๆนะครับผมอันตรายนะในส่วนของโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมถ้า มันข่าวสารที่ผมพูดไปมันถึงตัว Metaverse นะครับผมหรือ Amazing Thailand จริงเนี่ยก็ recheck กันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะครับ ถ้า เปิดโปรเจกต์ออกมาเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ของโปรเจกต์นี้เนี่ย มันก็ดูจะไม่ work นะผมว่า ประมาณนี้คร่าวๆครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ